ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญนางสาวธนพรโสมทองแดงครับ สิบนาทีนะครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านดิฉันนางสาวธนพรโสมทองแดงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานและพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ให้โอกาสดิฉันได้อภิปรายร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. ซึ่งงบประมาณดังกล่าวนี้เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านประธานคะ จากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด โคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะซึ่งส่งผลกระทบให้พี่น้องประชาชนอย่างกว้างขวาง ทั้งด้านสุขภาพเสรีภาพเศรษฐกิจและสังคม ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนะคะดิฉันขออ้างถึงคำพูดของท่านประธานวิปฝ่ายค้านท่านสุทินคลังแสงท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพ ท่านกล่าวว่าเชื้อไวรัสโควิด เปรียบเสมือนโรคเบาหวานนะคะรัฐบาลเนี่ยให้การรักษาด้วยการอัดยาเข้าไปจนเกินขนาดจนเกิดผลข้างเคียง ไปถึงไตไตที่ จังหวัดสุดท้ายที่ยกมานะคะก็คือจังหวัดชลบุรี มียอดรายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยสองแสนกว่าล้านบาทเปรียบเทียบเอ่อเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยอดนักท่องเที่ยวประจำปีนะคะ ต่อมานะคะขอสไลด์ต่อไปนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะจากรายรับจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ดีปีห้าแปดปีห้าเก้าปีหกสิบและปีหกสิบเอ็ดนะจะมีสะดุดลงบ้างเนื่องจากเกิดสาเหตุ ที่น่าสะเทือนขวัญในประเทศไทยเช่นการเกิดระเบิดที่ราชประสงค์นะคะ การเกิดเหตุ สามจังหวัดชายแดนใต้และล่าสุดเนี่ยคือเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแต่ปริมาณนักท่องเที่ยวก็ ยังมีไหลเข้ามา เรื่อยๆจนมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ มีเชื้อไวรัสโควิด แพร่ระบาดแล้วแต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังมาไม่ถึงหรือว่ามาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้แสดงนะคะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้เป็น สไลด์ที่ทำให้เห็นภาพปลายปีหกสิบสองนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวของเรานะคะ มีอยู่ประมาณ สองจุดแปด นะคะในปีในเดือนธันวาและในเดือนมกราหกสามเนี่ยก็มีอยู่ สองจุด สี่หก กว่า ซึ่งดูรายได้แล้วเนี่ยติดลบ นะคะ ก็ ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ค่าสาเหตุนะคะ ผลกระทบจากไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ต่อการท่องเที่ยวนะคะ จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูญเสียรายได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์ หรือหนึ่งในสามของการท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ทำไมยอดถึงตกขนาดนี้ เนื่องจากมีการยกเลิกเที่ยวบินนะคะ มีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดนะคะ แล้วก็มีการยกเลิกห้องพัก ยกเลิกการจัดงานคอนเสิร์ตสัมมนาต่างๆนะคะ ท่านประธานคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ดิฉันเนี่ยได้ยินท่านนายกรัฐมนตรี พูดในสภาแห่งนี้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย บริหารเศรษฐกิจไม่เก่ง แต่ท่านจริงใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันก็เคยได้ยินท่านพูดว่าท่านต้องการส่งเสริมท่องเที่ยวชุมชนนะคะ แต่ขณะนี้เวลานี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่มีสตังค์ที่จะไปเที่ยว แม้สตังค์ซื้อข้าวกินแทบจะยังไม่มีนะคะ เงินที่สามารถที่จะกระจายรายได้ สู่ท้องถิ่นได้ นั่นหมายถึงว่างบประมาณจากภาครัฐนะคะ ถามว่างบประมาณจากภาครัฐเนี่ยจะไปในรูปแบบไหน ก็จะไปในรูปแบบของการประชุมการสัมมนา อันนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของธนพรนะคะ แต่เป็นมติครม.ของท่านประยุทธ์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสาม ให้หน่วยงานของภาครัฐ จัดอบรมสัมมนาเพื่อกระจายรายได้ เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แต่เอาละค่ะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าเราไม่สามารถจัดประชุมสัมมนาในช่วงเวลานี้ได้ เพราะมันติดเรื่องพรก.การแพร่ระบาดเชื้อไวรัส นะคะ ท่านประธานคะ ในวันนี้เนี่ยมีการอภิปรายเรื่องการงบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีประมาณ แปดหมื่น กว่าล้าน ดิฉันไม่ใจมันไม่มั่นใจว่า งบประมาณตรงนี้เนี่ยเมื่อโอนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ ดิฉันกังวลว่าเงินตรงนี้เนี่ยมีการจัดสรรการใช้จ่ายแล้วหรือไม่อย่างไร กระทรวงการท่องเที่ยวถูกตัดงบประมาณไปกว่า สองร้อย ล้านนะคะ ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่บริหารธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จ แต่ท่านประธานคะ คนเก่งอย่างเดียวไม่พอนะคะท่านส่ง นักรบออกไปรบโดยไม่มีกระสุนให้ รบกี่ครั้งก็แพ้ค่ะ ที่ฉันที่ฉันอภิปรายมาเนี่ยเพื่อจะสะท้อนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี และส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชนว่าการมีผู้บริหารประเทศ ที่มีความสามารถขนาดนี้ ประชาชนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถือว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วมีท่านนายกรัฐมนตรีน่ะเป็นกัปตันขับเรือนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกเนี่ยก็พาพี่น้องประชาชนเนี่ยขับเรือออกไปเจอมรสุมเจอลมพัดซ้ายพัดขวาประชาชนในกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะคะแต่ท่านนายกหันมาบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ผมขับเรือไม่เก่งแต่ ผมมีความจริงใจ ท่านประธานคะอยากให้ท่านประธาน ผ่านไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้ถึงคิดถึงหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อมีผู้นำที่ไร้ความสามารถขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไป